สวัสดีค่ะ สวัสดีจากบ้านในชนบทของสหรัฐอเมริกา หลังจากการนอนอย่างเต็มอิ่ม ในรถยูคอน เอ็กซ์ แอล ของเราในแคมป์กราวด์แห่งหนึ่งในอินเดียนา เช้าวันนี้ดื่มกาแฟกันอย่างสดชื่น แล้วเราก็ออกเดินทาง จากอินเดียนาเราเดินทางเข้าสู่Illinois ที่แคมป์กราวด์แห่งนี้ส่วนใหญ่แล้วจะมีเฉพาะรถแคมเปอร์จะมีบ้าง ซึ่งเป็นรถยนต์ก็จะอยู่ในโซนเดียวกันไม่กี่คัน และในอีกโซนหนึ่งก็จะเป็นบรรดาเต็นท์ต่างๆที่มาตั้งรวมกันอยู่ริมน้ำ บรรยากาศใช้ได้ทีเดียว เมื่อเราออกเดินทาง ถนนที่อยู่ด้านนอกดูค่อนข้างที่จะใหม่ เหมือนกำลังจะลาดยางหรือเพิ่งลาดยางเสร็จใหม่ๆ มองไปด้านข้างของถนนเต็มไปด้วยทุ่งข้าวโพดและถั่วเหลืองที่แสนจะสวยงามบ้านคนค่อนข้างจะห่างไกลกันมาก ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นทุ่งที่เขาปลูกข้าวโพดและปลูกถั่วเหลืองซะมากกว่า ในบางครั้งเราจะมองเห็นเป็นแท้งหรือที่เราเรียกกันว่าไซโล ไซโลเหล่านี้น่าจะมีความเกี่ยวข้องเป็นอย่างมากกับบรรดาพืชเกษตรที่ชาวฟาร์มเหล่านี้ปลูก เราไม่ค่อยเห็นปศุสัตว์สักเท่าไหร่ แต่เชื่อว่าการปลูกข้าวโพดและถั่วเหลืองก็มีความหมายไปถึงบรรดาปศุสัตว์ที่ชาวฟาร์มเลี้ยงกัน การเดินทางในช่วงนี้ของเราส่วนใหญ่มักจะเลาะไปตามถนนสายเล็กๆเหล่านี้แหละ ถนนเล็กๆ ถนนสายชนบทที่แสนจะสวยงาม ขณะที่ขับไปก็ได้ชมวิวสองข้างทางอย่างมีความสุข เราเริ่มเห็นกังหันลมหรือวินมิลส์ปะปลายแล้ว และอีกอย่างที่เราได้เห็นแปลกตาคืออันนี้ค่ะ เป็น ลักษณะของอุปกรณ์ในการใช้น้ำเพื่อพ่นให้กับบรรดาพืชเกษตรที่ชาวฟาร์มปลูกกัน ใน Illinois จะมีการทำกังหันลมหรือเรียกว่า windmills กันอย่างมากมาย windmill เขาจะใช้ wind power หรือ wind energy หมายถึงแรงลมต่างๆ เพราะว่าใน Illinois พื้นที่เป็นที่ราบ การทำกังหันชนิดนี้เพื่อเข้ามาช่วยในการทำเกษตร ในวันเก่าๆที่ผ่านมา windmill ได้ช่วยเกี่ยวกับเรื่องของการใช้เรียกว่าการ crush grill หรือการใช้แกะเมล็ดพืชการส่งน้ำ แต่ในปัจจุบัน windmills มีประโยชน์อย่างมากกับเรื่องการใช้กระแสไฟฟ้า ปริมาณของจากการวิจัยและพัฒนาทราบมาว่าการเพิ่มปริมาณจาก ยี่สิบ เมกะวัตต์เมื่อปี สองพันสาม จนมาถึงปี สองพันสิบเจ็ด เพิ่มขึ้นกว่า หนึ่งพันแปดร้อย เมกะวัตต์ หมายความว่าชาวฟาร์มนิยมการทำ windmill เพื่อใช้ประโยชน์เป็นจากกระแสไฟฟ้าของกังหันลมเหล่านี้ นอกจากประโยชน์อันมากมายแล้ว ความงดงามและสัญลักษณ์ของ Illinois ก็คือกังหันลมเนี่ยแหละ เมื่อขับรถกันมาไกลๆถึงจุดพักรถหรือเรียกว่า Rest Area เราก็จอดพักกัน Illinois Remembers นี่คือจุดพักหนึ่งที่เราพักและก็เดินไปเพื่อดูแผนที่ของรัฐ Illinois ที่กางไว้ในจุดพักเราจะได้ดูว่าเราอยู่ตรงไหนแล้วเราจะไปไหนกันต่อณที่หยุดพักนี้ได้เจอต้นไม้ที่เหมือนแถวบ้าน เพิ่งจะรู้ว่ามันมีฝักแหลมๆสวยงามยิ่งนัก นอกเหนือจากนั้นก็นี่เลย เห็ดอะไรก็ไม่รู้ขึ้นกันมากมายก่ายกองและดอกโตๆ แถมยังสวยอีกด้วย
Montana?
Oh, we go to Montana.
This one Montana, South Dakota, Iowa.
From here,
We
listen to me. We probably go from, we look around this area, maybe spend two, three, four days.
Mm, uh-uh.
Then we go, oh, we might stop at Bighorn Canyon.
What's that? Big Big Horn
Yeah, that's where Custer fought the Indians.
Canyon. Oh, Yellowstone here. Oh, I see.
Yeah, okay, we go to Billings, Montana.
Mm,
Then we go down, it don't show it here, we go down to Red Lodge and then ride the Beartooth Highway
mm, mm, mm.
to Yellowstone, and probably we'll spend a few days in Yellowstone.
Oh. Mm-mm.
And then,
National Park, right? It is a national park.
yeah,
Okay.
Badlands also is a national park.
Okay. We don't need to stay in the camp. We can stay anywhere or what?
Uh, here we'll probably have to stay in a camp,
Oh.
but it's not bad. In the
บางช่วงของการเดินทางเราจำเป็นจะต้องผ่านตัวเมืองอย่างตรงนี้ เมื่อลงจากสะพานเราจะเจอรถจำนวนมากมาย ผู้คนมากมาย และรถก็วิ่งกันอย่างเร็วทีเดียว นั่นแหละคือสิ่งที่ไม่ชอบเลย แต่เมื่อเลี่ยงไม่ได้เราก็จำเป็นจะต้องผ่านขณะนั่งรถมา ฉันได้แต่มองซ้าย มองขวา ได้เห็นมอเตอร์ไซค์จำนวนมากมาย มอเตอร์ไซค์บางคัน มีรถพ่วงข้างหลังมาด้วย หมายความว่าพวกเขาเดินทางข้ามรัฐกัน เพื่อท่องเที่ยวโดยมีสัมภาระใส่ไว้ในเทรลเลอร์ เก่งนะ ไปโดยมอเตอร์ไซค์ คนหนุ่มคนสาวหรือคนที่อายุน้อยกว่าฉัน เขาก็คงไหวหรอกแต่สำหรับฉันกับลุงแล้วคงจะลำบากหน่อย แต่เราก็ไม่มีรถแคมเปอร์ เพราะเราไม่ค่อยได้เที่ยวและอีกอย่างหนึ่งมันต้องการปัจจัยสูงด้วยเราผ่านไอโอวานิดนึงนั่นแหละป้ายไอโอวาดูมอเตอร์ไซค์คันนี้สิ นี่แหละคนที่นั่นมอเตอร์ไซค์คันนั้นมีรถพ่วงข้างหลังด้วยและก็มีจำนวนไม่น้อยที่มีแค่มอเตอร์ไซค์และหอบสัมภาระใส่หลังไว้ ในฝั่งตรงข้ามเราผ่านรถที่เป็นรถแคมเปอร์จำนวนมากมาย มีหลายลักษณะทั้งคันใหญ่คันเล็ก และจำนวนไม่น้อยที่คนนำเอารถเก๋งธรรมดาเนี่ยแหละใส่ cargo box เหมือนเราด้านบน และก็บรรทุกสัมภาระนั่นไงคันนั้นแหละ ส่วนมากแล้วคนที่นี่มักจะท่องเที่ยวไปตามสถานที่ต่างๆเหมือนเช่นเราดูคันนี้สิ มีทุกอย่างเลย cargo box จักรยาน เนี่ยแหละ ในช่วงที่ไปเที่ยวก็ขอให้ไปเที่ยวกันอย่างสนุกสนาน ฝนลงเล็กน้อย หวังว่าคนที่ขับมอเตอร์ไซค์จะไม่เปียกปอนกัน คันนี้ก็เท่ระเบิดไปเลย ตอนนี้ก็เข้าช่วงบ่ายแล้ว เราเดินทางไปเรื่อยๆ และจะต้องหาจุดหมายในการพักค้างคืน ตอนนี้เราเล็งกันว่าเราจะเข้าไปพักในสถานที่แคมป์แห่งหนึ่ง ซึ่งเรายังไม่เคยไป เราก็ดูจาก จี พี เอส และขับรถไปเรื่อยๆ ตามที่ จี พี เอส แนะนำคืนนี้เราคงอาศัยพื้นที่ของรัฐIllinoisเป็นที่พักและจอดรถยูคอนของเราใน campground แห่งหนึ่ง ซึ่งเรียกว่าอะไรนะรอเดี๋ยวนะ เรียกว่า Brushy Creek ซึ่งมีทั้งหมด สาม campground เราเลือกที่จะอยู่ใน campground ที่ไม่ได้ติดน้ำ campground ที่เราแวะเข้าไปนี้บรรยากาศทางเข้าไปเป็นชนบทและสวยงามเป็นอย่างยิ่ง เป็นเขตอนุรักษ์ป่าของกรมป่าไม้ของที่นี่ ซึ่งมีความปลอดภัยมากมาย Campground นี้มีที่พักแบ่งเป็นช่องๆ โดยใช้พื้นที่โล่งๆ และมีหมายเลขติด เราเลือกเราสามารถเข้าไปเลือกได้ campground นี้มีที่พักหลายร้อยที่มากเลย เราเข้าไปแล้วเห็นว่ามีรถ camper จอดอยู่ไม่กี่คัน เราไปเลือกพักตรงที่อยู่ใกล้ๆ ห้องอาบน้ำและห้องส้วมแต่ไม่ใกล้จนเกินไปนัก เพราะเราไม่ได้ใช้ camper เราจึงจำเป็นจะต้องเข้าไปอาบน้ำในห้องของ campground ที่จัดไว้ให้ ที่ campground แห่งนี้เงียบสงบมาก และพื้นที่เต็มไปด้วยสีเขียว ส่วนการจุดไฟนั้น เราได้อาศัยฟืนที่อยู่ข้างป่าชายป่าริมๆนั้น ไม่จำเป็นต้องไปซื้อฟืนมาให้มันเสียสตังค์ ดูถนนที่ตรงไปสิ นี่คือทะเลสาบส่วนหนึ่งของ campground ที่เรากำลังเข้าไปถึงนี่แหละที่เราเลือก และก็นี่แหละรถของเรา เราเที่ยวกันแบบสเหมาราคาถูกๆ แต่อยู่แล้วมีความสุขเหมาะสมกับการใช้ชีวิตของเราสองคน หวังว่าเพื่อนๆจะเพลิดเพลินไปกับธรรมชาติที่เราพามาให้ชม ฉันชอบชนบท ฉันก็หวังว่าเพื่อนที่แวะมาเยี่ยมฉันก็จะชอบชนบทเหมือนฉันเช่นกัน ฉันไม่ได้พาเพื่อนๆเข้าเมืองไม่ว่าอะไรกันนะ แล้ววันหน้าจะพาเพื่อนๆไปอีกว่ามีอะไรในรัฐต่างๆ สำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดี หวังว่าจะได้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป ดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ โชคดีมีชัยค่ะ บ๊ายบาย.